พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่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 นะ
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
จ้ะ
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
พี่พงษ์ เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันนี้ทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
อืม ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
ครับ
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
แกโลกมันกลมนะว่าไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
หยุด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 ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ฟังฟังฟังก่อนนะฟังก่อน ก็อย่างนั้นนะ
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ยมันโกหก
พี่แพทเรื่องโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
ไปไปไปก็ได้
ไป ออกไป
อะไรครับป้านี่มันเงินผม แล้วป้าตามผมมาทำไมเนี่ย
แน่ใจเหรอคะ
ก็แน่ใจสิครับ
อืมแน่ใจมากเลยนะคะคุณน้อง
มิน่าล่ะ บัตรเจ้าหน้าที่ก็ไม่มี
ฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็ไม่ม
ฉันขอดูบัตรเจ้าหน้าที่
ี
เธอก็ไม่เอามาให้ฉันดู
แล้วป้าเอาหลักฐานจากไหนมาว่าเป็นเงินจากซองนี่คือเงินผม
เธอแน่ใจเหรอ
นี่ นี่คือเงินผมครับ ผมแน่ใจ
ใช่ค่ะ เงินไม่มีค่ะ
ตัวเองจัดการเลย
นี่คืออะไร ซองทำบุญสร้างพระอุโบสถ นี่คืออะไร เธอยังจะเถียงอีกเหรอว่าเป็นเงินเธอ
ยอมรับมาได้แล้ว
ในซองนี้ไม่มีเงินเลย ฉันใส่ไปห้าร้อย
ป้าก็ห้าร้อย
กล้องวงจรปิดมี ไปสถานีตำรวจมะ
ก็ลองไปเปิดดูสิครับ นี่มันเงินผมจริง
เธอแน่ใจเหรอ เธอแน่ใจเหรอ
ยังมาเถียงอีก
เธอกล้าเถียงเหรอ
นะ
ตบมันเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเอง จัดการเลยไป
แต่คนแบบนี้คนแบบนี้
ไปจะเข้า
ๆผมแจ้งตำรวจได้นะ นี่ทำลายร่างกายผมอะ
เธออย่ามาพูดอย่างนี้นะ
นี่
หลักฐานมีอยู่เห็นทนโทษเดี๋ยวจะบอกเจ้าของร้านคะช่วยเปิดกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะ จับไว้ก่อนเลยจับไว้ก่อนเลย
จับไว้ก่อน คนแบบนี้นะถ้าเธอยอมรับนะ ฉันยังจะไม่เอาเรื่องเธอเธอคืนเงินมาแล้วฉันจะไม่เอาเรื่องเธอแต่ถ้าเธอยังดื้อรั้นเธอจะเถียงนะฉันจะจับเธอส่งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
ก็มันเป็นเงินผมอะป้า
เธอยังไม่หยุดอีกเหรอ
หยุดหยุดนะครับรู้แล้วหยุดแล้ว
เธอยังไม่หยุดใช่ไหม
ก็นี่มันเงินผมจริงๆอะป้า
พี่ไทยหยุดแล้วหยุดหยุดหยุด
โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเดี๋ยวนี้
โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเดี๋ยวนี้ เธอไม่หยุดใช่ไหม
พอแล้ว
ฮะ
วันนี้พอแล้วโอเค
โกหกหน้าใสๆเลยนะเธอจับได้แล้วยังจะโกหกอีก
ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่ผมว่าไม่ต้องโทรละเราไปเจอกันที่โรงพักเลยดีกว่าไหมครับ
นี่
อ๋อเธอยังไม่เลิกเหรอเธอยังไม่หยุด
ไปรอตำรวจตรงโน้นเลยไป
เลย
ไป
เรียกแล้ว
ไป นั่งลงเลย อืมทำแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยหน้าตาก็ดี
เธอหากินกับศาสนาแบบนี้หากินกับพระหากินกับวัดเหรอฮะไม่สำนึกกันบ้างเลยเหรอบาปกรรมเนี่ย
รอเจอตำรวจแก้ตัวกับตำรวจเองนะ เกรงตำรวจมาแล้ว
ก็ลงมาแล้วพี่แมนมาแล้วครับโอเคโอเค
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ จะได้เข็ด ไป
จำไว้ อย่าหากินบนความทุกข์ของคนอื่นเขา